สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพวกเรานะคะซูมโมเม้นนะคะ พวกเรามาเกาะติดสถานการณ์เอ่ออะไรนะคะน้องยุทธ
บั้งไฟแสนประเพณีการพนัน
พยานเกิน
<laughs> การพนันบั้งไฟแสนประเพณี
โอเคหยุดเถอะมันคงจะไม่ได้แล้วล่ะ คือกิจกรรมจะเป็นยังไงนะคะ เราจะไปเกาะติดสถานการณ์ให้กับเอ่อท่านผู้ชมนะคะ ที่ชอบในการพนันเป็นชีวิตจิตใจ เอ้ยไม่ใช่ชอบประเพณีนะคะ ที่มีมาแต่ยาวนานของพวกเรานะคะ กิจกรรมจะเป็นยังไงก็ไปเกาะติดกับพวกเราเลยค่ะ
เขาเรียกว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมครับ
งงงงงงวย
จริงอย่างมันบอกแห้งไปได้เลย
เนาะเอา
เนี่ย
เอออีชิงจางลิ
ยิบแปลงพอ
เตรียมไทยด้วย
อันนี้ท่องเที่ยวขึ้นแล้วท่องเที่ยวสักขึ้นสู่ทงเอ้ยสู่เสา
ว่าให้แน่ว่าให้แน่
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
ว่าอะไร
พูดพูด
ค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรม เอ้ย ไม่ใช่ บั้งไฟแสนนะคะ ก็จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ เป็นเลิกษ์งามยามดีแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้มาเปิดงานนะคะ เมื่อเราเห็นธงเขียวนะคะ ที่อยู่ตรงไอ้ฐานนะคะก็สองหนึ่งไปเลยค่ะ
ปิดหูปิดหู
ปิดหูค่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือผลพลอยได้นะคะ เนี่ยค่ะ ฐานอ๋อแล้วเขาจะเห็นได้ไงพวกจับเวลา
รอมันลงมา
โอ้ใครจะไปเห็นเนาะ
โอ้ ดูคน
สวยงามมากนะคะ สังเกตดูนะคะ คนที่ไปอยู่เอ่อที่ฐานจุดบั้งไฟนะคะ จะมีแต่คนที่หน้าตาที่แบบเขาดูดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้รับเอ่อกัมมันตรังสีนะคะ จากบั้งไฟนะคะ
สังสังเกตนะครับเอ่อบริเวณฐานจุดบั้งไฟนะครับ จะมีต้นไม้สีเขียวเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าเราคณะกรรมการหมู่บ้านได้วางแผนแล้วว่าเวลาจุดจะมีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ
สาระดีมาก
เราก็เลยมีการ
ปลูก
เลือกบริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆนะครับ จะได้
ดูด
เอ่อดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ครับผมลดโลกร้อนครับผม
ดูซึมโอเค เป็นความเป็นความคิดของไอ้คณะกรรมการบ้านหนองแค่นะคะ ดีมากเลยค่ะ
ทันโลกครับ
กรรมการสิ่งสิ่งแวดล้อมประธานสิ่งแวดล้อมก็อยู่ตรงนี้นะคะ มามาดูมาดูแลความเรียบร้อยนะคะว่าโอเคไหม
ใส่เสื้อเขียว
หลักโลกค่ะ
สลาเฮโย
ค่ะ และในงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองแค่ปีนี้นะคะ เราก็มีบั้งไฟแสนนะคะ ที่มาร่วมจุดกับพวกเรานะคะ ประมาณ 19-20 บั้งนะคะ ซึ่งเยอะกว่าปีที่แล้วนะคะ ประมาณ 4-5 บั้งค่ะ
อ๋อครับสำหรับลักษณะเช่นนี้นะครับผมเอ่อเป็นดัชนีบ่งบอกว่าหมู่บ้านของเรานะครับมี อ่าค่าเฉลี่ย GDP ของหมู่บ้านสูงขึ้นนะครับ เป็นผลมาจากการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในหมู่บ้านของเราในไตรมาสที่สองนะครับผมมีทำให้มีการซื้อขายหุ้นกันอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตทำให้ผู้ประกอบการนะครับ คิดถึงอ่าการส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ผมเลยซื้อบั้งไฟมาจุดนะครับ เพื่อให้ประเพณีของเรายิ่งใหญ่ขึ้นนะครับผม
เป็นผลดีต่อบ้านของเราด้วยค่ะ
ครับเป็น
เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ดีครับต่อคนดูนะครับผมเศรษฐกิจในหมู่บ้านของเราก็จะเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
คนในหมู่บ้านก็จะอยู่อยู่ดีกินดีนะคะ มันจะทำให้เราเอ่อดูอย่างแม่ค้านะคะ ก็จะได้งานทำนะคะ
อ่าอย่างเช่นโรงเรียนนะครับ ก็จะเก็บค่าอ่าค่าบริการจอดรถนะครับ ผมทำให้
มีรายได้
ทาง อ่าเป็นทุนการศึกษาของเด็กๆนะครับผม
อย่างที่วัดนะคะก็จะมีการเอ่อเก็บค่าเข้าเอ่อรถที่เข้าจอดนะคะ ก็จะทำให้เรานอกจากที่เราจะมาร่วมประเพณีแล้วนะคะ เรายังได้ทำบุญอยู่ด้วยค่ะ
พุทโอ้สุดยอดมากเลยครับ ควันมาแล้วครับ
มันเป็นอะไรที่อธิบายไม่อธิบายไม่ถูกอะค่ะ ต้องต้องดูด้วยตาค่ะ
นี่คือ นี่นี่คือความ คนคนมาดูก็จะเป็นเหมือนกันมัน
ใช่ค่ะ
คนมาดูนี่
เราไม่ได้นัดกันนะครับ ผมเอาปิดจมูกนะครับผม
การงานที่จะมาดูการจุดบั้งไฟขึ้นสูงนี้ต้องต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยว
อย่างที่ดิฉันนี่พกมาด้วยค่ะ มันจะทำให้เราดีกว่าอย่างนี้นะคะอันนี้คือไม่เตรียมพร้อม
ถ้าถ้าถ้าเราไม่เตรียมมาก็มีนะครับผม
ทำให้มันเสียบ้างดิ
ต้องหันของไฟเบาหันหางอ่อนเนียนเนียนเลย
อะไรคือเนียนเนียนแย่งซีนอะ
เนี่ยเนี่ยคืออีหยัง
อ้าว
เอาเป็นว่าเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจก็พอ
yes sir
เคลียร์อะไรเคลียร์
เนียดเนียด หางออนเนียดเนียด
ตามหลักการแพทย์แล้วเนียดเนียดคือเป็นคำกริยา
ผสมคำนามผสมคำวิเศษ ผสมคำบุพบท ผสมคำสันธาน กลายมาเป็นคำหนึ่งของภาษาอีสาน แต่บัญญัติไว้ในภาษาไทย โอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะยิ่งอธิบายยิ่งงง
เอ่อไม่มีในพจนานุกรมนะครับ ผมอ่อนเนียดเนียด
มีแต่พจนานุกู
มันเป็นภาษาท้องถิ่นครับ
เฮ้ย มันได้เท่าไหร่แล้วนี่
อันเนี้ย
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้รับชมนะคะ การจุดบั้งไฟแสนของบ้านหนองแค่ค่ะ
ครับสำหรับใครที่พลาดโอกาสในวันนี้นะครับเอ่อปีหน้าเราก็ยังจะมีจัดอีกนะครับเอ่อตอนนี้เราเปิดให้จับจองบัตรได้แล้วนะครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ แล้วก็ร้านขายส้มตำร้านไก่ย่างนะฮะร้านขายอาหารสัตว์ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะ ทีมงานซูมโมเมนต์กว่า 200 ชีวิตนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการย้อนหลังของเราได้นะครับ ที่อยู่ขึ้นหน้าจอของเรานี้นะครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนแล้วก็
เสียละเกินเอาเถอะค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราได้รับชมนะคะ การจุดบั้งไฟขึ้นสูงของหมู่บ้านหนองแค่นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึง
ฟังสุด
ถึงบ้านสุดท้ายแล้วนะคะ
เย่ก็ยังไงก็รีบๆกันหน่อยนะครับ เพราะปีหน้าคาดว่าจะมีบั้งไฟแสนมากกว่า 200 บ้างแน่นอนครับผมเอ่อผู้คนก็จะเยอะมากต้องรีบมาจับจองที่นั่งเพื่อชมบั้งไฟแสนของเรา
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับ ตั้งแต่ตีห้าตื่นก่อนไก่เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราที่
ค่ะ Facebook
www.facebook/summoment
นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้
ค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็อยากจะ ฝากเอ่อบอกว่าบรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็ได้เป็นใจมากเลยค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เนื่องจากที่เราจุดบั้งไฟขึ้นไปแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ฝนตกลงมาค่ะ มันบ่งบอกว่าฝนดีค่ะ ก็จะเป็นอุดมสมบูรณ์ค่ะ
Yes ครับสำหรับวันนี้
อะไรอีก ลาแค่นี้นะคะ แล้วพบกับพวกเราใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่แล้วเมื่อกี้ก็สิบอกไปหยุดบอก.